ห่อเนาะ
กินได้หลายคนจังแซ่บ
กินมาเบิดกระทั่งเดียวเนี่ย
เติร์ดเติร์ดเออกินได้เบิดกินได้เบิด
อาจารย์หิวเองอาจารย์หิวเองอาจารย์เน็ตแล้ว
สวัสดีเนาะทุกคนวันนี้มาอยู่กับสอง Sit Channel อีกคือเก่าเนาะวันนี้เฮาสิมากินมีมีแห่งมีเต็มถาดเลยมันจิสิอิ่มเพิ่นวะนี่หม้อไปเปิ้นเปิ้นเด้อ่าตอนนี้เฮาก็สิมาห้วยแก้วกันเนาะเอาใส่เลยใส่เลย
กูระบบกากปากเลย
นี่นี่นี่ใส่รถนี่คำใหญ่ๆเลย
งัว
กินมี
มีงัวได้นี่เชื่อบอก
ไว้นี่
งัว
คนไหนมันตัวก็ตีกันมา
แม่
กินกับป้ายเลยแล้วอี
คิดคำยังไงด้วย
แต่จะแนม
อืมมามามาทุกคนย่ำเด้อย่ำเด้อวันนี้มามามากินน้ำกันมามาแซ่บแซ่บแซ่บ
มามา
กินมาได้
คำใหญ่ๆเลยนี่จะสิแซ่บ
มีอยากมุ่นแน่เนาะเพราะว่าหลวงปู่คนเตะ
ลองลองปูมาเอาบ่เห็นมีซ้ำเห็นบาน
ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงอันบ่
อาจารย์ใหญ่ถอดผ้าเหลืองมากินน้ำมูเสียอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่
เทศด้วยอาจารย์ใหญ่
เนาะ
เผ็ดบ้างนะ
กดไลค์เลยดิอาจารย์ใหญ่ฮะ
เผ็ดบ้างนะ
เพิ่นถอดผ้าเหลืองมาจากวัดกินเซินมากินน้ำ
มามามานี่ผักสีทุกคนเลยบอกว่าแซ่บแซ่บรสนะเด็กใหม่เด็กใหม่ปัดอาจารย์อาจารย์ออกมากับทายคลิปนั่นเลยเนาะ
บอกในที่แล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดเออเบาเบาเบา
ฝากกดไลค์ให้อ้ายฝากกดไลค์ให้อ้ายก็ได้เด้อ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เอาไม่ดิเอาไม่ดิ
อะไรก็แซ่
หัวตัวสิงไข่เหรอมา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 ซาเบิดป่า
เรื่องทั้งหมดนี่มีผู้ดีจังหอ
แปดห่อ
แปดหอเนาะ
กินได้หลายคนจังแซ่บ
กินมาเบิดกระทั่งเดียวเนี่ยพิมพ์
โอ้พี่คนเดียวกับเบิร์ดนะผา
โอ้ไป
อาจารย์บดบดอาจารย์
กินโลจัดโลเออบดโล
เออทุกคน
อืม
อืม
โอ้เสียงสด
เนาะเลยวันนี้
ไปถือยังมา อืม คักคักคัก
นี่ อืม
มีก็อยากมุนแน่เนาะเรือ
เศร้าใส่กับมาคุย
บวงวะ
อืม บกเนี่ย
เอ้า เดี๋ยวนี้งดเดี๋ยวนี้งดงดเลยวะ
ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
อืม มาตอนถ่ายเพิ่นว่ามาตอนสิเบิด แซ่บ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  เอาเฮ็ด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 
ยกขา ยกขาสดสดสด
เออเฮ็ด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 เอาเลยเอากะเอาเถอะ
เฮ็ดว่าเอากะเฮ็ดเลยเจ้า
เอาจะเฮ็ดก็ได้เอา
ไปตักให้เจ้าเอา
เฮ็ดด้วยให้เจ้า สดสดสด สดสดเออกินได้เบิดกินได้เบิด
อาจารย์หิวเองอาจารย์หิวเอง อาจารย์เน็ตแล้ว อาจารย์ถอนมาเหลืออาจารย์จัดนักเลยอาจารย์เน็ตแปด
เบิ่งแล้วทุกคน
โอ้ย
เลยอาจารย์เน็ต
โอ้เบิดอะเบิดอะทุกคนสุดยอดเนาะ
ยังอยู่ยังอยู่คำหนึ่งเอา
แซ่บป่ะโอ้ยครับครับครับ
อาจารย์เน็ตแปดเนี่ยอาจารย์เน็ต
เบิดเลยนะกะสิมีคลิปเพียงกะสิมีเพียงเท่านี้เนาะทุกคน
กินกินกันได้ก่อนเบิด
มามาทุกคนมาสิจบคลิปเมื่อกี้นี่บ่ได้จบซับเนาะมีคนอุปถัมภ์เฮานะ
มันข่อยนะนี่หลวงปู่ก้า
โอโตแอโอโตแออุปถัมภ์ให้เฮาสิบห่อหลายกว่าเก่าบัดนี้ได้คักบัดนี้
เนี่ย ตายนะครับ
เมื่อกี้นี่บ่แม่น
ใส่บ่วง
บาดนี้บ่แม่นมีมีแหงมีไวๆเฮ็ดเป็นมีแหงเอา
เป็นมีอะไรเนาะแบบนี้เนาะ เจ็บเปียกไปกับบ่วงหน่อย
ท่านบอกเบิดเลย ผมเบิดบอกให้ออกจากวงเนาะ
บ่เบิด บ่ให้ออกจากวง
บอกครับบอกเลยบอกนะบอกกินน้ำมา
เอาอีกเอาอีก
มาแม่
อ้ายอุ้ย
โอ้หาเรากินน้ำเลยสิเบิดมาเลย
จะน้อยจะน้อยเข้าไปกินก็แล้วหนา
อืม เสียเปรียบนั่นชนะ
อารมณ์ความมือทั่วนะ
อืม แบบเลย
โอเคโอเค
บ่เข้มบ่เข้มบ่เข้ม
คำจะบ่ใส่น้ำจะแห้งบ่ทั่ว
มามาทุกคนมากินเนาะมาจะกินเบิดบ่อนยกที่สอง ร่วมเข้ากันก็เป็นสิบแปดห่อ
มันนาแก๊สหนึ่งเนาะ
โอ้ กัดหนึ่งต้องจักห่อวะ
กินแบบว่าให้ลืมเจ้าเลยนะ
<laughs> กินแบบให้ลืมมีไว้ๆได้ปะ
อืม
เนี่ยรู้เรื่องหู
ใช่หลวงพี่
เบิดเลย เบิดเบิดหลวงพี่
หลวงพี่กล้าเอาไปไหน
แล้ว
ถอดผ้าเหลืองมาเที่ยวมันม่วนป่ะ
ม่วน
รักเป็นเขาแรกเลย
เจ้าเจ้าเอาว่าสิบ่หายบ่
เอา
รักไปกินเงินอีกมันเนี่ย
เออ เขาว่าให้ยำก็ไม่ยำให้กัน
อืม <laughs> พี่สินแล้วนะนี่ สินแตกนะหลวงพี่สินแตก
มาเร็วมาเร็ว
มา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 ทุกคน
ว่านางนี่เขาบ่เห็นข่อยมาจาก
เห็นเห็น
เหมือนก็ดีกันนะข่อยไม่ได้อยากเข่ากล่องลาย
มือท่านอยากดัง
กูอู้เวียนมือแรงสสิโต๊ะแต่มือแรง
กินกินเข้าไป
อู้เบิดอยู่เลย
หวานจะรับนี่สิบ่เบิด บอกว่าเบิดนะ
มันคือมันลายแบบกินคือน้อยแต่ว่า
คนเดียวเบิดจะบอก
ดูเนาะ
บ่แต่นึกว่าสิบอกว่าโอ้ยบ่เคยหดพุ่งครับ
สมยู
อืมบ่
ฮะ
บ่ได้บ่ได้
เออก็บื้นกินน้ำกันนะใช่ไหมล่ะ
ได้เลย
ฟ้าใหญ่กระทองนี้ไม่ของเราเลย
เบิดเบิดเบิดสิเบิดแล้วสู้สู้ ตัวจะมานั่งซึ่งแต่ว่า
อือกัน
งาน
อือนั่นดิ
รถเนี่ยกินน้ำกระรถน้ำกระทวดอ่ะ
โอ้ย กูเนี่ย
หลายแบบว่า
แรงสมุดโต๊ดอูกันนั่นแรง
อืม เอาอีกมามาทุกคน
เปิดตอนแรกนี่นี่นี่ ดูความมีงานจัด
พาเราก็มากินซอยไป มันสลาดเลยดิ
ได้ห้องเลยบ่กินเขาเลย
จะได้ลองซะ
มามาเด้อคน
หลวงพี่จันไห้นะ
พอซื้อหลวงพี่กาก้ามาเนี่ย
บอกว่า
โอ้ยเสือ
สิเบิดแล้วสิเบิดแล้วสู้สู้สู้
อืม
มือปูนกันเลยกันเด้อ
อย่าเด้ออย่า
กินเดียวเด้อ
เออ
มึงปูนของกินเดียวไหนกูบอกไหน
โอ้ยไปเอาหนักวะ
บ่ได้เต็มอิ่มนะนะ
ได้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เสียเปรียบเสียเปรียบ
ไอ้แก
อ่าทุกคนถ้าว่ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปต่อไป
เจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยเขากิน
สำหรับคลิปนี้สบาย
โอ้เก่าแล้วที่เสย
อีกสิบโอ
ไป <laughs> บ่ไหวหลายแล้วนะ